เนี่ยพี่น้อง ตีนไก่ฮะกำลังสุก ไอ้พี่น้องตัวแซ่บบ่ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันมัน น้ำยาป่าตีนไก่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ หอมพี่น้องเอ้ย ใส่ผักชีลาว มามามา สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนคือเก่าพี่น้อง นี่พาพี่น้องมากินขนมเส้นพี่น้องเลย นี่เฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้อง โอ้ผักเข้า งามๆเลยพี่น้อง ปลาตะไคร้ หอม กันจองนี่พี่น้อง ตัวละแหน่ ทั่ว เครื่องปรุงเข้าพี่น้อง นี่เลือดไก่พี่น้อง ลูกชิ้นปลา ปลาแซ่บๆกันนะพี่น้องเนอะ งั้นมาแรงพี่น้อง อืมคำหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ตีนไก่พี่น้องกำลังต้ม เนี่ย ใส่ขาไก่นำพี่น้อง แซ่บๆน้ำยาปลาทูเลยพี่น้องเนอะใส่ปลาทู มาพี่น้อง สำเร็จเลือดไก่พี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องเอ้ย เนี่ย ลูกชิ้นปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปแล้ว เพิ่มสีสันเข้าไป นี่ ผ่าเครื่องพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ ของแซ่บของหมักคือเก่าพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เรียบร้อย เนี่ยพี่น้อง ตีนไก่ให้กำลังสุก จะแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ข้าวแลงกัน นะพี่น้องเมื่อกี้เราก็ได้ต้ม ตีนไก่สุกเรียบร้อยเปลี่ยนหม้อเรียบร้อยพี่น้อง ข้างหม้อเรียบร้อย มาตำเครื่องกันครับ พริกตะไคร้กระชาย ตำลงไปพี่น้อง เข้ากัน เรียบร้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง พริกแกงเราใส่หม้อ ลงไป ปลาทูเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้มข้นแล้ว แซ่บบ่พี่น้อง ใส่ลูกชิ้นลงไปพี่น้อง บึ้มบึ้ม เนี่ย ตรงนี้พี่น้อง แซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้องกัน เนี่ยพี่น้องเรียบร้อย เป็นไงพี่น้องตาแซ่บบ่ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันมัน ยาปลาตีนไก่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ หอมพี่น้องเอ้ย ใส่ผักชีลาว มามามา